ครับสำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้ ภาษาอีสานของทางการแพทย์ก็สิมาเสนอคำว่าผิดกระบูนครับผิดกระบูนคือได้ยินดูครับ บางที่เขาก็เอิ้นว่าผิดกรรมนะครับผิดกรรมผิดกระบูนนะครับคำว่ากระบูนนี่มันก็หมายคำว่าท้อง นะครับก็สิ ภาษาเขาก็เช่นกระหม่อมกระบาลจังซี่ก็แปลว่าหัวจังซี่ครับแต่ว่ากระบูนแปลว่าท้องนะครับผิดหมายความว่าเขาอาจจะไปกินอาหารผิดหรือว่าเกิดมีการของแสลงเข้ามาก็ได้นะครับมันก็เลยเฮ็ดให้มีอาการ ผิดปกตินะครับ ทางทางภาษาเหนือทางล้านนาเนี่ยเขาก็เรียกว่า ล่มผิดเดือนครับอันนั้นเขาเอิ้นว่าล่มผิดเดือนนั่นครับ เพราะฉะนี้การผิดกระบูนนี่ก็บ่จำเป็นต้องกินพิษก็ได้บางที่แค่แค่ดมเอามาดม หรือว่าได้กินจังซี่ครับ ก็เลยเฮ็ดให้อาการ ผิดปกติขึ้นมาทางภาคอีสานเขาก็เอิ้นว่าผิดกระบูนมักพบเฉพาะพอในคนหลังจากที่ ออกลูกแล้วนะครับออกลูกใหม่ๆคลอดบุตรใหม่ๆนะครับซึ่งร่างกายกำลังภูมิต้านทานต่ำนะครับ เสียสมดุลแล้วก็มีบาดแผลกำลังซ่อมแซมจังซี่นะครับมาเบิ่งอาการนะครับอาการคนผิดกระบูนนี่มันเป็นจังไดนะครับลักษณะอาการคนผิดกระบูนก็คือเมื่อย เพลีย ปุ่นท้อง อยากหากบางทีกระท้องเสียครับวิ่งเวียนปวดหัว น้ำนมที่มีให้ลูกกะหายไปมีน้อยลง บางคนเป็นหลายก็ ฮอดไข้ฮอดหนาวสั่นได้ครับ การการที่มีอาการลักษณะแบบนี้ปุ๊บนี่ ทางภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นว่า ผิดกระบูนนะครับ การดูแลบัดนี้คันสมมติว่า คันมีผู้ใดผิดกระบูนเฮาก็สิดูแลโดยการ หนึ่งให้ดูแลเรื่องอาหารสำคัญครับเพราะว่าร่างกายหลังจากเฮา คลอดบุตรออกลูกออกหยังนี่ร่างกายนี่ต้องการสารอาหารเพียงพอเพื่อมาทดแทน เลือดที่เฮาเสียไประหว่างเฮาคลอดลูกนะครับน้ำคร่ำน้ำเลือดเสียไปแล้วภูมิต้านทานที่เฮาต่ำลงเพราะว่ามันต้องไปซ่อมแซมบาดแผลที่เกิดขึ้นหลังจากออกลูกนี่นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องกินอาหารที่มีโปรตีนวิตามินให้มากพอครับเพื่อมันจะได้ไปไปซ่อมแซมแล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานให้เฮานะครับ อันที่สองเราก็ต้องนอนพักผ่อน ให้เพียงพอครับ บางที่คนผิดกระบูนนี่อาจจะเป็นน้ำบ่ได้นอนพักผ่อนเพราะว่าลูกลูกกวนลูกออกมาใหม่ๆให้ดูสิเราก็ช่วงหลังคลอดนี่ภาคอีสานเฮาก็ ให้แม่อยู่ไฟนะครับเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นเพราะว่าการหลังจากคลอดใหม่ๆนี่ภูมิต้านทานเฮาบ่แข็งแรงนี่การปรับอุณหภูมิในร่างกายมันยังมันยังบ่ดีนะครับสมัยก่อนโรงพยาบาลก็บ่อนุญาตให้ ให้คนคลอดลูกอยู่ไฟครับเดี๋ยวนี้ทางสาธารณสุขเขาก็ยอมรับแล้วว่าการอยู่ไฟเนี่ยมีผลดี หลายกว่าผลเสียนะครับในร่างกายอบอุ่นนะครับ อันที่สามคันเฮาผิดกระบูนมากกับ ทางอีสานเฮากับพึ่งพวกสมุนไพรนะครับจริงๆสมุนไพรนี่ก็จะเป็นพืชพืชโดยธรรมชาตินะครับซึ่งมันมีสาร สารสำคัญไฟโตนิวเทรียนจากพืชเนี่ยครับนะครับมีพวกแร่ธาตุมีพวกวิตามินต่างๆครับหรือพวกว่านต่างๆนี่ เขาก็เอาให้ให้เฮากินได้นะครับ คัน มันยังบ่แข็งแรง กินยากินวิตามินกินอาหารแล้วก็ยังบ่ไข้ขึ้นส่วนมากแล้วสิดีขึ้นครับได้รับการพักผ่อนถ้ายังบ่ไข้ปุ๊บเขาก็ค่อยไปโรงพยาบาลนะครับแต่คุณหมอเขาตรวจภายในเช็คเบิ่งเพราะว่า ส่วนมากเรา หลังคลอดบางทีก็อาจจะติดเชื้อได้หรือว่าโรคโรคข้าง โรคแฮนะคลอดออกมาบ่หมดนะครับหรือว่ามีการเสียเลือดเลือดน้อยเลือดจางได้ครับอันนี้ก็เป็น โรคทั้งภาคเข้าที่พ่อดูคือกันนะครับในในผู้หญิงที่คลอดบุตรใหม่ๆนะครับเขาเอิ้นว่าอัน พิษกระบูนครับครับ ฟังเพลงแห่บั้งไฟนะครับ